โย สวัสดีครับผมในรายการ Hakurei Game Casting กับผมแอดมิน Hakurei ครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Phantasy Star Online 2 เซิร์ฟเมืองไทยนี่เองครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการ เอ่อ ว่าไงดีครับ ทำไกด์อาชีพ Hunter นะครับ โอเคทำการเกริ่นนิดนึงนะครับ อาชีพ Hunter นะครับ เป็นอาชีพที่เน้นการต่อสู้ในระยะประชิดเป็นหลัก ซึ่งเป็นระยะแบบ short range เอามากๆเลย พอสมควรเลยครับ อาวุธที่ใช้ก็จะมีอยู่ สาม อย่างก็คือ หนึ่ง Sword หรือคือดาบ แต่ที่ สอง Partisan หรือคือหอก และอย่างที่ สาม Violence Violence น่าจะเหมือนกาต้าไปก็ลวดมีดสลิงนะครับ แต่ละประเภทก็จะมีความความแตกต่างในด้านของการโจมตีอยู่แล้วนะครับ เป็นอาชีพที่แทบเรียกได้ว่าเป็นอาชีพพื้นฐานที่สุดของเกมนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะมันเป็นอาชีพที่เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของเกมนี้เลยครับ เอาละครับ ต่อไปก็มาดูในส่วนของพวก พี เอ กันบ้างนะครับ พวก พี เอ ของดาบนะ เท่าที่ผมพอจะสะสมมาได้ตอนนี้ก็จะมีอยู่นะครับ skill ที่ไม่ค่อยมีคนใช้กันเลยน่าจะเป็น Twister Fall นะครับ เพราะว่าเป็นเพราะว่าค่อนข้างจะแบบเป็นท่าที่ให้มาตั้งแต่ต้นครับ แต่ประสิทธิภาพไม่ค่อยจะมีในการต่อสู้รบเสียเท่าไหร่นะครับ ส่วน พี เอ ถัดมานะครับก็จะเป็นพวก Rising Edge ที่เห็นคนจะใช้กันเพราะว่ามันสามารถง้างศัตรูขึ้นท้องฟ้าและเสริม combo ได้ Nova Strike คือการใช้ พี เอ โจมตีรอบๆ ส่วน Light Slasher คือขี่ดาบนะ <laughs> ขี่ดาบยังไงเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูในการปฏิบัติจริงครับ แล้วก็ Over End คือแรง พี เอ ที่เรียกได้ว่าแรงที่สุดของเกมนี้นะครับ แรงที่สุดมากๆเลยครับ ต่อไป Stun Collision คือใช้ในการ stun ศัตรูนั่นเองครับ Sonic Arrow คือ คือคือการใช้ พี เอ ฟันออกไปเป็นคลื่น เป็น skill แทบเรียกว่าเป็น skill หากินของอาชีพนี้เลยครับ แล้วก็ Cruel Throw ครับ แทงศัตรูแล้วขว้างนะฮะ อย่างที่ชื่อมันบอกครับ ดาบ คุณสมบัติของดาบคือดาบมันจะเคลื่อนที่อะไร movement ในการโจมตีค่อนข้างช้า แต่มีความแรงสูงสุด เพราะงั้นจึงเรียกว่าเป็นดาบอาวุธนี้ว่าเรียกว่าช้าแต่ชัวร์ครับ ต่อไป Partisan Partisan หรือคือหอกนะครับ Partisan เป็นอาวุธที่มีความว่องไวพอสมควร ว่าว่องไวเป็นหลัก แต่ว่าระยะ delay ค่อนระยะ delay ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพราะงั้นพยายามฝึกจังหวะในการ cancel ของ พี เอ แต่ละอย่างให้ได้ เพราะว่าช่วงที่ใช้ พี เอ จบมันจะมีการควงนั่นเองนะครับ พวก พี เอ ที่มีนะครับที่แนะนำว่าให้ใช้เลยคือก็น่าจะเป็น Speed Rain นะ Speed Rain คือโจมตีอย่างรุนแรงด้วยอาศัยคลื่นนะ อีกอันนึงครับ Slice End โจมตีโจมตีกวาดอย่างโหดร้ายก็คือการเหวี่ยงหอกเข้าไปข้างหน้า สามารถจัดการศัตรูได้ในพริบตา อีกอันนึงรู้สึกว่าจะเป็น Assault Buster นะ ซึ่งผมยังไม่มีนะครับ Assault Buster คือการโจมตีช้าแล้วก็ไปข้างหน้า ด้วยพลังโจมตีสูงสุดเท่าที่ทำได้นะฮะ ส่วนพวก skill หลักๆนี้ก็จะมีพวก Trick Rape Peak Up Throw Rising Flag Slide Shaker และ Bandersnatch นะที่ผมมีตอนนี้ ต่อไป ต่อไป Violence หรือมีดสลิงนะครับ Violence จะเป็นอาวุธที่โจมตีได้ในระยะกว้างที่สุด ระยะกว้างพอสมควร แต่ข้อเสียมันคือ พี เอ โดยส่วนใหญ่ของมัน ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นการจับ ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เน้นการจับอย่างเดียว เว้นไม่กี่ เว้นไม่กี่ท่าก็คืออย่างเช่น Fulcrum Swing กับ Cerberus Dance นะ ที่ไม่ต้องจับเลยครับ Fulcrum Swing คือ อ่า ที่ว่ายืนพื้นที่ว่างเปล่าแล้วเหวี่ยงศัตรูไปรอบๆแกนก็คือทำเป็นชิงช้านั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นจะเรียกว่า Air Pocket Swing นั่นเองนะ นั่นแหละครับ เป็นลักษณะแบบนั้น ส่วน Cerberus Dance ก็คือ แสดงการเต้นรำอย่างโหดร้ายก็คือการฟะ วัดวัดเหวี่ยง Violence ไปรอบๆนั่นเองครับ มีประโยชน์พอสมควร เอาละ แต่ละอาวุธก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป แต่ทุกคนก็น่าจะสามารถปิดจุดด้อยของมันได้อย่างง่ายดายนะ
何をしたいのかな？
มาดูในส่วนของ Skill Tree ของนี่กันนะครับ Skill Tree อย่างแรกก็คือในช่วงแรกๆนะ แนะนำว่าถ้าข้อหนึ่งนะครับ ถ้าจะเล่นสายเรียกว่าสายแท้งแล้วกันนะ ถ้าจะเล่นสายแท้งอัพ Guard Stance มาก่อน จากนั้นอัพ War Cry จากนั้นอัพตรงนี้ไปเพื่อเอา Sword Gear นะครับ อยู่ตรงนี้ และพยายามลง สำหรับสายแท้งต้องลงสองอย่างนี้ให้เต็มคือ Iron Will ที่ที่ว่า คุณสมบัติคือมีโอกาสที่จะเหลือ เอช พี หนึ่งเมื่อรับความเสียหายที่ทำให้ท่านสามารถตาไม่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หรือคือตายนะฮะ ส่วน Never Give Up นะฮะ มันจะใช้คู่กับ Iron Will คือถ้าหากว่าติด Iron Will หรือ เอช พี เหลือหนึ่งได้จะเพิ่มพลังโจมตีให้ หกสิบ วินาที และเป็นอมตะด้วย และโบนัสระยะเวลาก็จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลนั่นเองนะครับนี่เหตุผลที่ต้องอัพ Sword Gear เพราะว่า Sword Gear คือร่างคือสุดพ่อโคตรพ่อร่างเง่าของการมีประโยชน์เลยสำหรับอาชีพ Hunter ที่เล่นดาบเป็นหลัก ที่ควรต้องอัพอีกก็พวก Attack Step แล้วก็ Perfect Recovery อย่างนี้นะครับ สายป้องกันก็ต้องมีนะครับ อย่างเช่น Perfect Guard กับ Perfect Counter นะฮะ หรือถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นคือ Just Guard กับ Just Counter โอเคนะครับ อันนี้ Auto Drink Half Life ก็คือการใช้ไอเทมอัตโนมัติเมื่อ เอช พี ของท่านลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้จะเป็นสายป้องกันหมดก็จะมีหลายอย่าง Boost Massive Hunter Flash Tech Guard Guard Stance Poison Guard Stance Burn Flash Guard แล้วก็ Pretty Good นะครับ ในส่วนของถ้าจะเล่นสายแบบ damage จริงๆนะ มาดังนี้ครับ แนะนำว่าให้อัพพวก Perfect Strike Bonus จากนั้นก็อัพ Fury Stance จากนั้นก็อัพพวก Perfect Strike Bonus สอง เพื่อทำจุดเชื่อมต่ออีก และจากนั้นก็อัพในตระกูลนี้นะครับ แนะนำว่าที่ควรอัพจริงๆก็มี สำหรับสาย Power อะ Perfect Strike Bonus Fury Stance Perfect Strike Bonus สอง Boost Fury Stance หนึ่ง Boost Fury Combo Boost Fury Stance แล้วก็ Critical Fury นะฮะ และก็ใครอยากจะเผื่อสำหรับ Violence ก็สามารถลงได้นะครับ โอเค ส่วน subclass ที่เหมาะสมที่สุดก็จะมี Fighter หรือ Ranger แต่แต่ในกรณีของอาชีพเอ่อ Ranger นะครับ มันจะใช้แบบเขาเรียกว่าไงดี ถ้าเป็นอาชีพ Ranger ก็จะพูดแบบใช้ gun slash นั่นแหละครับ <laughs> gun slash ที่ว่าอาวุธยากบรรลัยหมานั่นแหละครับ ขั้นตอนต่อไปได้เวลาลงจริงกันแล้วครับ
どのクエストにする？
อืมเอาที่ไหนดีวะ เอาที่ง่ายๆ ที่ง่ายๆหน่อยแล้วกัน แบบคงไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ เอ๊ะ โอ้ย get อะไรครับ get อะไรครับ ผมไม่เข้าใจ ลงไปปฏิบัติจริง
よろしくね。
โอ้ย ตัวครับ เอาละครับ เราก็จะมาดูการโจมตีของดาบกันนะฮะ อย่างนี้ครับ ส่วนถ้า Right Slasher เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าโดดก่อนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ถ้าไม่โดดเลยจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ อึช ค่อนข้างมีประโยชน์นะ เพราะเป็น skill ที่ค่อนข้างโจมตีในระยะกว้างพอสมควรครับ โอเค ต่อไป Partisan นะ อ่ะ อย่างนี้ครับ นี่ครับ ช่วงเวลา delay เป็นอย่างนี้ครับ เพราะงั้นควรจะรีบพุ่งโดยด่วน อันนี้ครับ อือหือ แล้วก็ Wild Lance เป็นอย่างนี้ครับ มันจะกว้าง มันจะกว้างแต่ส่วนใหญ่พวก skill จะใช้กับระยะประชิดนะ โอเค เอาละ ลุยกันเลย คราวนี้ก็จะมาทดสอบกันที่ด่านทุ่งทุ่งโลกหิมะเนี่ยครับ ก่อนอื่นก็จะโชว์การใช้ดาบก่อนนะ Yes นี่ โดยส่วนตัวแล้ว Over M ผมจะใช้กำลับบอสเสียส่วนใหญ่นะ อึชะ มันค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควรนะในการใช้ Over End มันมีข้อเสียนะเป็นอย่างนี้ครับมันจะช้า ช่วงที่เราสามารถกดอ๋อ ช่วงที่เราจะสามารถเอ่อกดกดป้องกันได้ก็คือช่วงงานครั้งสุดท้ายอย่างนี้ครับนี่ นั่นคือจังหวะ cancel นะ ต่อไปก็จะมาดูกับอาวุธอย่าง Partisan นะหรือคือหอกนะครับ พุช ค่อนข้างระยะสั้นพอสมควรนะครับเนี่ย เยี่ยมอืมแล้วเราจะข้ามยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ๋อเจอแล้วแท่งกระโดดอิช
まもなく
เอะ
インタラプトランキングを開催します。
อืม
ふるってご参加ください。
เอ้ย นี่ โอ้โหเฮ้ย เรียบร้อย แต่เป็น skill ที่ค่อนข้างใช้ยากพอสมควรนะไอ้ เนี่ยครับ Slice End นะ เพราะงั้นการใช้ Speed Rain ค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งเพราะว่าโจมตีในระยะกว้างและค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับ อย่างนี้ไง เอ้ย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 อืมเร็ว เป็นอาวุธที่ค่อนข้างรวดเร็วพอสมควรนะ เอ้ยเอ้ย โอเค ต่อไปก็จะมาโชว์ Violence กันนะ ก็จะโชว์ของท่าตระกูลทุ่มที่ค่อนข้างมีประโยชน์กันหน่อยนะ อย่างเช่น Heavily Fall อย่างนี้นะครับ ส่วนอันที่แรงที่สุดของ Violence ผมรู้สึกว่าจะเป็น Fulcrum Swing นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Holding Current ที่ว่าจับแล้วจะช็อตไฟฟ้านั่นเองนะครับ โอเค ไหนดูซิว่ามีอะไรให้เราทดสอบนั่นไงมาแล้ว ตระกูลท่าทุ่มจะเป็นอย่างนี้ครับ เอ้ยชะ อ้า เอ้ย เฮ้ย เรียบร้อย ส่วนต่อไป skill ที่คนส่วนใหญ่ใช้อีกอันหนึ่งคือ Holding Current นะ อย่างนี้ครับ แล้วกดขวารัวๆเพื่อใช้เพื่อใช้มันนะ เพื่อใช้มันให้แรงขึ้นอิชอิชอิช นี่นี่นี่คลิกขวาเพื่อช็อต เฮ้ยฮะ ตระกูลท่าประชิดที่ไม่ต้องจับก็จะเป็นพวกแบบ Fulcrum Swing กับ Cerberus Cerberus Dance นะครับ อืม ทำไมรู้สึกว่าไม่มี อ่า มัน มันจะเป็นอย่างนี้เอิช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  เอิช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  เพราะงั้นพวกนี้ก็อาวุธที่มีประโยชน์แต่ละอย่างก็จะ ให้ความสามารถที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ความชอบและความถนัดของตัวเองครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะ ผมค่อนข้างจะถนัดดาบครับ เพราะว่าดาบนี้ผมเล่นมาพอสมควรแล้วครับ ถึงมันจะช้าแต่ให้ damage ที่มีความแน่นอนสูงสุดไงครับ โอ้ส โอ้ส โอ้ไม่ก็อยู่ซะสูงใช่ โอ้โห ต่อไปถามว่า perfect counter หรือ perfect guard นี้ทำอย่างไรนะครับ เอาละครับ ต้องรอให้มันโจมตีมา อย่างนี้ครับ นี่ ต้องกด ต้องกดให้พอดีกับที่พวกมันกำลังจะโจมตีพอดีครับ ถึงจะสามารถทำ perfect guard ได้ แล้วก็จะได้สร้างความเสียหายให้พวกมันด้วย perfect counter ด้วยครับ นั่นแหละครับ มันมีประโยชน์อย่างเงี้ยครับ การ การทำ perfect guard ให้ได้ แต่ว่าต้องอัพ แต่ว่าต้องอัพ skill passive perfect guard ให้ได้ก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ ย่า เฮ้ย เฮ้ย วู้ฮู้ และสังเกตนะ Sword Gear ครับ Sword Gear ที่อยู่ทางด้านล่างครับ ถ้ามันเต็มแล้วจะเพิ่มประสิทธิภาพของการโจมตีให้มากขึ้น อย่างเช่น เอ่อ อะไรครับ อย่างเช่นว่าชาร์จไวขึ้นนะ อย่างที่เห็นนะครับ อย่างเช่นว่าแบบ Rising Edge ชาร์จช้าช้ามากใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเรา ทำทำความเสียหายกับศัตรูจน Sword Gear เต็มนะ จะสามารถใช้ได้เร็วมากเลยครับ ส่วน Sonic ผลกับ Sonic Arrow คือพลังโจมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ อิช เอาครับขั้นสามเป็นไง อย่างนี้ครับโคตรเร็วไปโอ้วู้ เฮ้ย เอาละข้ามฝั่ง เรือเล็กคนออกจากฝั่งอ้าว โอส เรียบร้อยตายอึช ถ้าเป็นแถบใหม่ๆหน้าหน้าควรจะมีตรงนี้ครับคือจุดบอกแท่นกระโดดนะครับตรงเนี้ย เอาละไหนดูซิว่าจะมีอะไรโอ้โหดัก <coughs> โอ้ยโทษครับโอ้ ช่วงนี้ก็ป่วยพอ ช่วงนี้ผมก็พอสมควรแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย เอาละต่อไปก็จะลองกับพวกแบบอะไรนะ Rising Age อย่างนี้ครับ Rising Age ก็จะชาร์จไวขึ้นนะถ้าถ้าหาว่าซอสเกียร์เต็มนะ แต่เป็นท่าที่ ที่แบบไม่ค่อยได้ใช้สำหรับกำลับบอสเสียส่วนใหญ่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะสามารถใช้งานได้หรือโจมตีจุดอ่อนที่อยู่ด้านล่างจำพวกอะไรนะพวกดากันอย่างเงี้ยมันโจมตีได้ ครับ โห ยามกันแฮะทาง พุช
未確認反応あり、警戒を。
แนะนำว่าในการโจมตีสูงสุดกด Perfect Strike ให้โดนนะก็คือวงกลมแดงๆนะฮะ สำหรับคนที่บอกว่า damage ไม่ได้ดั่งใจนะกรุณาดูไว้ให้ดีด้วยนะครับเออ ว่าผลผลของการกด Perfect Strike จะเพิ่มพลังโจมตีได้แค่ไหนนะฮะให้จำให้คิดให้ด้วยนะครับ โอส โอส Push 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 โอ้รู้สึกว่าสแต็งจะหมดแล้วฮะ โอเคเรียบร้อย ไหน โอ้โห มาคนเงียบเลยแถวนี้ นี ไม่โดนนะ พุช เคลียร์อืม โอเค โอเคครับ ก็อาชีพ Hunter ก็จะทำนองนี้แหละครับ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะ แต่ก็มันก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ มันต้องอาศัยการฝึกฝนพอสมควรนะครับ ก็ก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นเกม Phantasy Star Online สอง นะ กับการทำไกด์ Hunter นะครับ ไกด์ถัดต่อไปก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับไกด์อาชีพ Fighter นะครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ ไว้เจอใหม่กับโปรเจกต์ไกด์ถัดไปนะครับ บ๊ายบาย